ค่าตั๋วเครื่องบินนะครับผมจะบอกให้ว่านักแสดงบนโลกนี้หรืออะไรหลายๆอย่างถ้าสมมุติว่ามันไม่ได้เป็นกองถ่ายหนังหรืออะไรนะครับคุณต้องออกค่า ใช้จ่ายของคุณเองนะครับหากคุณต้องการอะไรที่มันพิเศษมากกว่าคนอื่น ผมเวลาจะไปไหนคุณรู้ไหมว่าผมก็ต้องออกค่ารถเอง ออกค่าตั๋วเครื่องบินเอง ผมต้องเอาเงินค่าตัวของผมต้องมาออกค่าตั๋วเครื่องบินเองบริษัทผมจ่ายให้คุณคืออะไรรู้เปล่า ผมออกค่าตั๋วเครื่องบิน ให้คุณบินมา และก่อนคุณจะบินกลับรอบแรกนะ วุ่นมากเหมือนกันระดับหนึ่งนะครับ คุณบินกลับไม่ได้นะครับเนื่องจากคุณไม่สามารถนั่งตั๋วเครื่องบินแบบธรรมดาได้ คุณต้องการเป็น First Class ให้เร็วที่สุด ผมไม่นิ่งนอนใจครับผมบริษัทผม ต้องบอกตรงว่าพี่ปูถามผมว่า แน็ก เราจะต้องออกให้ไหมอันเนี้ยผมบอกให้ว่าเป็นที่อื่นไม่ออกให้ครับถ้าเขาไม่ได้ถ้ามันเป็นการอะไรเงี้ยผมบอกพี่ปู เอาตังค์ผมออกไปเลย ไม่งั้นนั่งบินกลับไม่ได้นะครับ ออกมาโต้ด้วยนะครับในทุกๆคำที่ผมพูดนะครับ อย่าฟังความฝั่งเดียวนะครับหรือจะไม่ออกมาพูดเลยก็ไม่เป็นไรครับ เปิดคาร์ดให้คุณนะ เพื่อให้คุณได้นั่งสบายๆกลับไปดีครับผมยินดีด้วยคนที่ผมรักได้นั่งสบายๆกลับไปแต่ผมไม่คิดว่าคุณจะมาพูดอะไรที่มันเป็นแบบนี้ หลังจากนั้น คุณไม่คุยกับผม ตอนกลับไปแล้วเราก็มีปัญหากันหน่อยจนผมรู้สึกว่าคงไม่ได้กลับมาแล้วแหละผมก็ ไม่ได้อะไรคุณ หลังจากนั้นเลยคิดว่าน่าจะได้แยกย้ายนะครับ ผมก็ออกมาระบายแล้วก็พูดอะไรให้พวกคุณได้ฟังแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้เปล่าคุณรีบจองเครื่องบินกลับมาเองนะ ก็ดีด้วยก็กลับมาทำงานแต่ผมบอกเลยว่าผมต้องเบรกงานก่อนไม่ให้ได้รีบทำเกินเพราะผมรู้สึกเกรงใจผมไม่ได้อยากให้คุณต้องมานั่งกินอาหารหมาเหมือนที่คุณพิมพ์กันไม่ได้อยากให้คุณแบบต้องมา รู้สึกแย่ที่แบบแม่งมาถล่มถล่มแล้วสุดท้ายมันดีกันสองคนอ่ะผมเกรงใจพวกคุณมากเลยแต่ผมเห็นว่า คนส่วนมากยังมี ความรักให้กับผมและผมก็รักจริงๆผมก็ กลับมาแล้ว ครับรักมากๆก็รักมากๆจริงๆครับก็ออกมาขอโทษแทนทุกสิ่งทุกอย่างในวันนั้นนะที่ออกมาขอโทษหลายๆอย่างแทนโดยที่ไม่จำเป็นต้องออกมาขอโทษด้วย ไม่ใช่เรื่องผิดหรอกเพื่อนๆคนเราพอมีเงินได้ทำงานได้อะไรอ่ะคุณก็อยากนั่งอะไรที่มันสบายมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกครับนั่ง 5-6 ชั่วโมงมันอาจจะแบบเมื่อยหรืออะไรเงี้ยแต่ตัวผมยังไม่เคยนั่งเลยนะครับ แต่ไม่ใช่ปัญหานะครับผมแต่คือประเด็นอย่างน้อยคุณยกตัวอย่างมาพูดผมก็ขออนุญาตพูดด้วยแล้วกัน